ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านแล้วก็อยู่ที่หน้าจอแล้วก็ในห้องสตูดิโอแห่งนี้นะครับ วันนี้มาพบกับผมทวัฒน์ในการดำเนินพิธีกรในการสอนในครั้งนี้ กับช่อง BStudio Thailand นะครับวันนี้เสียงอาจจะหล่อเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าเรามีนางแบบของเรามาทำการตัดต่อในครั้งนี้วันนี้หัวข้อเวิร์กช็อปขั้นเทพวันนี้เราจะมาสอนในเรื่องของการเปลี่ยนรูปภาพที่ถ่ายจากโทรศัพท์มือถือให้กลายเป็นรูปภาพที่ถ่ายจากสตูดิโอใหญ่ๆนะครับ ยังไงก็ทำไปด้วยก็ยังดีนะเวิร์กช็อปในครั้งนี้เราจะได้อัปโหลดขึ้นใน Facebook ให้ดูดีดูมีมิติขึ้นนะในครั้งนี้ วิธีการสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าปรับรูปให้มัน soft ขึ้นนะสมัยนี้เราเรียกว่าปรับให้มันเป็นสตูดิโอมากยิ่งขึ้น หรือเรียกว่าการถ่ายแบบ วิธีการเราก็นำรูปภาพที่เราจะต้องการปรับขึ้นมาลากเข้าไปในนี้ ผมเตรียมไปเรียบร้อยแล้วครับรูปนี้ขออนุญาตเจ้าของภาพนะครับ แล้วก็ขออนุญาตคนถ่ายรูปด้วย คือเราดูที่ layer นะครับ เคยสอนไว้ที่พื้นฐานแล้ว ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้สำหรับการเล่นกับ layer ในเวิร์กช็อปพื้นฐาน อี พี หนึ่ง วิธีการอันนี้ก็ง่ายๆครับก็คือสร้างขึ้นมาอีกหนึ่งอันเพื่อสำรองไฟล์ขึ้นมา วิธีการก็กด Ctrl J นะครับ จิ้มที่รูปภาพที่ background หนึ่งครั้ง แล้วก็กด Ctrl J เพื่อที่จะ Copy ขึ้นมา เราจะใช้ layer ข้างบนในการปรับแต่งนั่นเอง วิธีการต่อไปนะครับ ให้ท่านผู้ชมทุกท่านจับตาดูครั้งนี้ให้ดีๆนะครับ ไปที่ Image ขอไปครับ กดผิด ไปที่ Layer ยังกดผิดอีก ไปที่ Filter โอเค อันนี้ถูกต้องแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาปรับให้มันเบลอกัน วิธีการปรับให้มันเบลอก็คือไปที่ Filter Blur Gaussian Blur อ่า เครื่องมือนี้ใช้ในการปรับให้มันรูปภาพให้มันเบลอขึ้น นวลนวลขึ้น อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะเกิดผลยังไง เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งว่ามันจะเกิดยังไงวิธีการแล้ว อันดับแรก step แรกปรับการเบลอไปที่สัก อ่า หนึ่งจุดสอง อ่ะ สักสอง อ่า ประมาณว่ากำลังแบบแก้วที่สามอะไรเงี้ยครับ ดื่มไปแก้วที่สามอะไรเบอร์เบอร์อย่างงี้ โอเค โอเค กดโอเค หลังจากนั้นเราได้ไฟล์นี้ขึ้นมาแล้ว เราทำยังไงกับไฟล์นี้ต่อ ง่ายๆครับ ให้ทุกท่านไปที่แถบ Layer แล้วไปกดตรงที่เนี่ยครับ แล้วจากปกติ จากปกติจะเป็น normal อ่า เราปรับเป็นที่ soft light อ่า ที่เขาเรียกว่าการปรับรูปให้ soft กัน นั่นก็คือแบบนี้ก็คือ ความหมายมันก็คือว่าปรับให้มันสว่างแบบ soft soft อ่า ปรับ soft light ครับ กดไปมาเห็นไหมครับ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลง แล้วแต่คุณจะปรับแล้วแต่รูปภาพของคุณ ยิ่งถ้าเกิดรูปภาพของคุณมันมืดเกินไป คุณก็ปรับเบอร์เบอร์หน่อยนึง เพราะว่ามันเข้มอยู่แล้ว มันดึงเม็ดสีขึ้นมาอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดรูปของคุณแบบขาวโบ๊ะอย่างเงี้ย อ่า เราก็ปรับมันเป็น soft light อย่างนี้แหละครับ แล้วก็ปรับเบลอให้มันสักสองสักสามก็พอ อ่า เพื่อที่รูปภาพของเราจะดูเป็นมิติขึ้น เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการต่อไปนะครับ วิธีการเราก็มาดูละ อ่า สะดุดตรงไหนบ้าง มอง มองครับ มองครับ สะดุดตรงไหนบ้าง อ่ะ ผมว่ารูปภาพนี้มันยังจืดไป เรามาปรับโทนสีให้มันนิดนึงนะครับ ก็คือกด Ctrl B B boy นะครับ Ctrl B boy อ่า กด Ctrl B ขึ้นไป จิ้มที่ Layer กด Ctrl B อ้าว กดไม่ได้อีก เพราะยังไม่ได้ไปกดตรงนี้ กด Ctrl B อ่า พอกด Ctrl B เรียบร้อยแล้ว ผมจะต้องการให้มันออกโทนแบบชมพูชมพูหน่อย แล้วก็ออกโทนแบบชมพูแบบเหลืองๆชมพูนะประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้ เนี่ยครับ ประมาณนี้ อ่า แล้วก็กดโอเคครับ จากหลังจากนั้นกดโอเค แสงมันยังจืดไปนะ ผมว่า งั้นผมกด Ctrl L Ctrl L นะครับ เพื่อที่จะปรับแสงให้มัน เขาเรียกว่าให้มันเข้มขึ้นดีกว่า อ่า ปรับให้มันเข้มขึ้น ผมลากตรงนี้ครับ ดันขึ้นมา ครับ แล้วก็ให้มันสว่างอีกนิดนึง ลากตรงกลางลงมาครับ เนี่ยครับ สวยสว่างไป โอเค ประมาณนี้ โอเค ได้แล้วครับ ผมหลังจากนั้นผมก็พอได้แล้วผมก็กดโอเคเรียบเรียบร้อยครับ งานศิลป์ของเราเรียบร้อยครับ มองให้มันเป็นศิลปะนะครับ โอเค แล้วก็นี่คือก็เป็นเวิร์กเวิร์กช็อปง่ายๆ สั้นๆนะครับสำหรับการปรับแสงปรับเบลอปรับฟุ้ง หรือที่เขาเรียกว่าการปรับ soft light อ่า ง่ายๆครับสำหรับการทำแบบนี้วิธีการปรับรูปภาพที่เปลี่ยนจากรูปภาพถ่ายจากมือถือกลายเป็นรูปถ่ายจากสตูดิโอก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่กับเวิร์กช็อปหน้า ไม่รู้ว่าจะเป็นเวิร์กช็อปอะไรก็ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามของเราด้วยนะฮะอย่าลืมติดตามของเราด้วยกับช่อง BStudio Thailand ในครั้งนี้ ครั้งหน้าพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดี